สวัสดีครับพบกับผมปิโตจังนะครับ วันนี้ผมก็ได้รับรายได้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับที่ถอนออกไปนะครับสำหรับโปรแกรม Affiliate นะครับเพื่อนๆนะก็สามารถที่จะทำให้ได้จริงๆนะเพื่อนๆนะก็วันที่ สามสิบ นะครับเดือน สิบเอ็ดนะที่ผมได้ถอนไปก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับห้าวันทำการนะครับประมาณ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบสอง ซาโตชินะเพื่อนๆก็เข้าในกระเป๋า BX เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนะก็สามารถที่จะเก็บสะสมแบบฟรีๆกันไปได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับ Affiliate program นะครับก็สามารถที่จะทำในมือถือก็ได้นะครับทำในแท็บเล็ตก็ได้ทำในโน้ตบุ๊กก็ได้นะเพื่อนๆลิงก์สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้นะเพื่อนๆผมจะแปะไว้ให้นะครับเพื่อนๆนะวิธีการทำงานนะครับจะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล นะครับของใครของมันเนี่ยสามารถที่จะนำไปโพสต์ในสื่อของออนไลน์ได้นะครับเช่น Facebook อะไรอย่างนี้นะครับ ไลน์ นะครับ Twitter หรือ Instagram ต่างๆมากมายนะเพื่อนๆนะช่องทางเว็บบอร์ดเว็บบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถที่จะนำไปทำงานได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับมาดูข้อมูลนะครับสำหรับโปรแกรม Affiliate ตัวนี้นะครับมันดีจริงๆนะเพื่อนๆสามารถที่จะทำแบบฟรีๆก็ได้นะครับและเฉพาะนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยสักบาทเดียวนะผมย้ำว่าไม่ต้องลงทุนนะครับเพื่อนๆนะผมก็ทำฟรีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ